โอ้ตอนนั้นชีวิตต้องบริหารจัดการหนักมาก ตื่นขึ้นมาเนี่ยต้อง plan อย่างดีแบบเป๊ะเป๊ะเป็นแบบนาทีอะดูแลจิตใจตัวเองอันนี้สำคัญ
อืม
คนรอบข้างอะสำคัญมาก ตอนแรกอะเราไม่รู้ตัวว่าเราเป็นภาวะซึมเศร้า เราอะเข้าใจไปเองว่าก็มันปัญหาเยอะไปหมดเลย ฉันก็ต้องรู้สึกแบบนี้สิอะไรเงี้ยจนสามีเนี่ยเป็นคนบอกว่า เฮ้ยอันเนี้ยมันดูไม่ปกติแล้ว เมื่อก่อนเราอาจจะยึดติดกับคำว่าแบบ perfect เราอยากเป็นหัวหน้าที่ perfect เราอยากเป็น ผู้นำที่ perfect เราอยากเป็นแม่ที่ perfect อยากเป็นภรรยาที่ perfect อะไรเงี้ย แต่ว่าณตอนนี้รู้แล้วว่ามันเป็นไปไม่ได้
เพราะว่าคนที่ฟังอยู่หลายๆคนเนาะก็น่าจะรุ่นเดียวกับเราเนี่ยแหละ30กว่าๆอะไรอย่างเงี้ยมีครอบครัวมีลูก
อืม อืม
คือตอนช่วงโควิดอ่ะ เราก็มีไป เยี่ยมกันบ้าง
<laughs>
<laughs> เราเห็นว่าเตยอ่ะทำงานหนักมาก
เออ
ประชุมตลอดอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ท้องด้วย
เออ ใช่
เตยมีวิธีการจัดการ
เออ
เวลาของเตยไงเพราะว่าตะกี้เตยพูดถึงเรื่องของ work life balance ไปแล้วแบ็กกลับมาที่ตัวเตยเองอะไรอย่างเงี้ยอยากให้เล่าให้ฟังได้ไหม
อืมอืม อืม โอ้อันเนี้ยมันก็เป็นการแบบพัฒนาไปเรื่อยๆเนาะคือก่อนที่เราจะมีลูกอะ่ะเราก็โฟกัสกับงานหรือเสาร์อาทิตย์เราก็จะมีเวลาไปแบบ
อืม อืม
relax ใช้เวลาส่วนตัวไปเจอเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า
อืม
ตั้งแต่มีลูกอะ่ะมันบังคับอะ่ะให้เราต้องมีประสิทธิภาพในการทำงานมากยิ่งขึ้นโชคดีว่าตอนที่ท้องอ่ะเป็นช่วงแบบใกล้ๆโควิดจะหมดแล้ว
อืม อืม
เพราะฉะนั้นอ่ะ ตอนนั้นด้วยความที่ล็อกดาวน์เนี่ยไม่มีการเดินทางเลย ซึ่งก็ถือว่าเป็นความโชคดีมาก
อืม
เพราะว่าถ้าตอนนั้นยังทำงานอยู่ในสถานการณ์ปกติอะเราต้องเดินทางค่อนข้างเยอะ
อืม
แล้วเวลาเดินทางไปต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยมันก็คือไปเดินทางเพื่อทำงาน <laughs> เพราะมันก็จะหนักไม่ได้ไปเที่ยวเนาะอ่ะแต่ทีนี้พอโควิดอ่ะพอเราท้องพอดีกลายเป็นว่าเราสามารถนั่งทำงานที่บ้านได้
อ่า
เราก็เลยยังรับโปรเจกต์ที่อยู่ต่างประเทศเราทำให้เราไม่เสียโอกาสในการเติบโตแล้วกันเนาะช่วงนั้นก็ถือว่าเป็นความโชคดีอย่างหนึ่ง
อืม อืม อืม
พอคลอดแล้วก็กลับมาทำงานหลังจากลาพัก 3 เดือนเนาะลาคลอด 3 เดือนพอกลับมาทำงานเนี่ยเห็นเลยว่าโอ้ตอนนั้นชีวิตต้องบริหารจัดการหนักมาก เพราะว่าต้องปั๊มนม
อืม
ต้องดูลูก เราก็อยากใช้เวลากับลูกให้มากที่สุด แต่ในขณะเดียวกันงานสาย consult ก็จะค่อนข้างหนักอยู่แล้ว เราก็จะต้องทุ่มให้กับงาน ทุ่มให้กับทีมพอๆกัน ก็จะต้องจัดสรรตัวเองอย่างที่แบบตื่นขึ้นมาเนี่ยต้อง plan อย่างดีแบบเป๊ะๆเป็นแบบนาทีอะ
อืม
ว่าเราต้องทำอะไรได้ภายในกี่นาที เข้าประชุมมันก็จะเป็นแบบเหมือนกับเป็นบล็อกเวลาเนาะว่าแบบ30 นาที1ชั่วโมงหรืออะไรก็แล้วแต่เราก็จะต้องพยายามทำให้ทุกสิ่งอย่างอ่ะมันจบใน meeting นั้น หรือว่าถ้าต้องมีการแบบทำงานต่อหลังจากนั้นอ่ะก็คือจะต้องแบบบังคับตัวเองอ่ะว่าต้องโฟกัสมากๆ
อืม
แล้วก็จะต้องทำงานให้มันแบบเสร็จจบเพื่อที่ว่าหลังจากนั้นแล้วอ่ะทีมเขาก็จะได้ทำต่อและเราก็จะได้มีเวลาที่จะแบบปั๊มนมพักผ่อน
อืม อืม
ดูแลลูก ซึ่งณตอนนั้นน่ะต้องบอกว่าคนรอบข้างอ่ะสำคัญมาก ซึ่งเราเชื่อว่าคุณแม่ทำงานทุกคนอ่ะ working mom อ่ะโอ้โหแบบ ทุกคนต้องเจอปัญหานี้ว่ามัน balance ชีวิตตัวเองอ่ะค่อนข้างยาก เพราะนั้นเราต้องสร้างระบบที่มัน work ระบบหมายความว่าต้องมีคนช่วยไหมใช่ไหมถ้าไม่มีคนช่วยเราก็ต้องจัดการตัวเองอ่ะให้สามารถทำงานเสร็จภายในกี่ชั่วโมงเพื่อเราหลังจากนั้นเราจะต้องไปดูลูกอ่ะอย่างของเราโชคดีมากที่แบบมีแม่มาช่วย แม่ก็จะมาอยู่ที่บ้านด้วยอะไรเงี้ยมาช่วยดูแลลูก แต่ในขณะเดียวกันแม่ก็เริ่มอายุเยอะ เราก็ต้องคอยช่วยดูแลเขาด้วย เพราะนั้นก็
อืม
มีพี่เลี้ยงที่มาคอยช่วยแบ่งเบาภาระของแม่ แล้วก็แบ่งเบาภาระของเราด้วยในช่วงที่เราทำงาน แต่ว่ากลางคืนอย่างเงี้ยเราก็จะต้องดูลูกเอง
อืม
เราก็ต้องตื่นมาปั๊มนมตอนดึก เพราะนั้นก็ต้องจัดเวลานอนให้นอนให้พอ <laughs> ในขณะเดียวกันก็สามีก็ต้องช่วยด้วยเราก็ต้องคุยกันบ่อยๆ ว่าเราอยากได้ความช่วยเหลือเรื่องอะไรบ้างอะไรเงี้ยหลังจากที่กลับมาทำงานเนี่ยมันก็จะเริ่มมีการเดินทางมากขึ้น
อืม
เพราะฉะนั้นในช่วงที่เราไม่อยู่จะต้องมีการจัดระบบว่าใครจะดูแลลูก ใครจะพาเขาไปส่งโรงเรียนใครจะไปรับหลังจากรับเสร็จแล้วเนี่ยใครจะดูแลต่อดูต่อถึงกี่โมง
อืม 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 อืม
แล้วใครจะมารับช่วงต่ออะไรเงี้ยซึ่งระบบพวกนี้มันก็ต้องจัดสรรกับคนรอบตัว
อืม
ให้มันลงตัว
เหมือนเป็นการนำระบบ Project Management มาใช้กับ
เออ
ในครอบครัว
<laughs> เออเป็นอย่างนั้นเลย
เออเป็นการ adapt เนาะ
ใช่ใช่แล้วก็ต้องคอยเหมือนคอยฟังเสียงซึ่งกันและกันน่ะว่าเหมือนการทำงานเลยอ่ะ
อืมอืม
<laughs> มันก็ต้องคอยฟังเสียงคนในทีมของเราอะว่าเฮ้ยช่วงไหนคนนี้ดูแบบเหนื่อยคนไหนช่วงนี้แบบคนนี้ดูแบบมีปัญหากับอะไรบางอย่างอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเราก็จะต้องคอยนั่งคุยกันเรื่อยๆว่าเออมีอะไรที่เราสามารถปรับได้มากขึ้นไหมเพื่อดูแลกันนะให้เราสามารถดูแลลูกดูแลเด็กคนหนึ่งให้ได้อย่างดีที่สุด
เออ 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 อืม อืม อืมอืม
เพราะฉะนั้นก็มีทั้ง Project Management นะคะในบ้านบริหารจัดการเวลาต่างๆ มี Stakeholder Management ก็ต้องดูแล คนสำคัญในชีวิตเราต้องให้เวลากับพ่อแม่ให้เวลากับสามีเนาะแล้วก็ที่สำคัญก็คือให้เวลากับลูกเนี่ยแหละซึ่งก็เต็มที่อยู่แล้ว แล้วก็จะมีเรื่องของการดูแลตัวเอง ดูแลจิตใจตัวเองอันนี้สำคัญ
อืม
คือพอหลังคลอดเนี่ยเราอะมีภาวะซึมเศร้า คือซึมเศร้าหลังคลอด แล้วเข้าใจเลยว่าแม่แม่หลายคนที่เจอเรื่องภาวะซึมเศร้าหลังคลอดมันโหดจริงๆนะ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าการที่เราเศร้าอ่ะมันไม่ปกติ
อืม
คือเราอะคิดไปเองว่าสถานการณ์พวกนี้มันคือมีปัญหาไปหมดเลยอะทั้งรอบตัวเราเรามองไปทางไหนมันมีแต่ปัญหา
อืม
แล้วมาทำให้รู้สึกแบบเหมือนเราถูกจำกัดอะอยู่ในปัญหาพวกนี้ไปพบจิตแพทย์เราก็ณตอนนั้นอะต้องมีกินยา ตอนแรกอะเราไม่รู้ตัวว่าเราเป็นภาวะซึมเศร้า เราอะเข้าใจไปเองว่าก็มันปัญหาเยอะไปหมดเลย ฉันก็ต้องรู้สึกแบบนี้สิอะไรเงี้ยจนสามีเนี่ยเป็นคนบอกว่า เฮ้ยอันเนี้ยมันดูไม่ปกติแล้วมันดูแบบเหมือนเราห่อเหี่ยวเหมือนเราผิดปกติเขาก็เลยแนะนำว่าไปหาหมอไหมอยากบอกคุณแม่ที่แบบอาจจะมีภาวะซึมเศร้าเนาะว่าลองไปพบคุณหมอดูลองไปคุยเพราะว่าบางทีเนี่ยมันไม่ได้เป็นเพราะว่าปัญหารอบตัวเราแต่ว่ามันเป็นเพราะว่าเราเนี่ยแหละมันเกิดสารเคมีที่มันไม่ปกติในร่างกายเราหลังจากที่เราคลอด
อืม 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 อืม
เนาะ อันเนี้ยก็อยากให้ลองไปคุยกับคุณหมออาจจะลองแบบกินยาอะไรเงี้ยมันอาจจะช่วยได้
อืมอืมพูดถึงอย่างที่เตยบอกนะว่าจริงๆแล้ว support จากคนรอบข้างอ่ะในคือสิ่งสำคัญ
เราว่าสิ่งที่สำคัญมากเลยอ่ะมันคือการเข้าใจตัวเองด้วยนะ
อืม
คือเข้าใจตัวเองว่าเราอ่ะเติมพลังให้ตัวเองแบบไหน ซึ่งอันเนี้ยเป็นสิ่งที่เราเพิ่งได้เรียนรู้เนี่ยแหละหลังจากที่มีลูกแล้วก็มีเวลาในการดูแลตัวเองน้อยมาก
อืม
เราก็เลยเหมือนกับต้องพยายาม ทำความรู้จักตัวเองอะในอีกเลเวลหนึ่งว่าเฮ้ยอะไรที่มันทำให้เราหมดพลังกิจกรรมแบบไหนที่ทำให้เราหมดพลังแล้วกิจกรรมแบบไหนที่เติมพลังให้ตัวเอง
อืม อืม อืม
อย่างของเราอะด้วยความที่โดย nature นะเราเป็นคน introvert
อืม
ถึงแม้ว่าเราจะชอบอยู่กับคนเราจะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า เราจะต้องชาร์จพลังด้วยการอยู่คนเดียวอ่านหนังสือหรือว่าอยู่เงียบๆพอเราเข้าใจตัวเองอย่างเงี้ยเราก็จะต้องหาเวลาเสาร์อาทิตย์เราก็จะขอให้สามีเอาลูกออกไปเล่น
อืม
<laughs> เพื่อที่เราจะมีเวลาสักประมาณ 2-3 ชั่วโมงให้เราอยู่นิ่งๆอยู่เงียบๆเพื่อที่เราจะได้ชาร์จพลังตัวเองกลับมาแล้วพร้อมที่จะเป็นคุณแม่ที่ใจเย็น
อืม อืม
ให้เราแบบหงุดหงิดน้อยลงเพราะฉะนั้นเหมือนถ้าเรารู้ว่าตัวเราเองอะเราใช้พลังไปกับกิจกรรมแบบไหนแล้วเราได้พลังจากกิจกรรมแบบไหนให้เราโฟกัสตรงนั้นนะให้กับตัวเองด้วยคือเติมพลังใจให้กับตัวเองอ่ะอันนี้มันก็เป็นการ
อืม อืม อืม
manage ตัวเองเนาะอีกเลเวลหนึ่ง
อืม การที่เราจะต้องกลับมา คิดถึงตัวเองอ่ะเออปกติแล้วอ่ะเตย
อืม
reflect ตัวเอง
อืม
บ่อยไหม
โอ้บ่อยมากแล้วก็แรกๆเนี่ยมันจะมีความรู้สึกผิดซึ่งเราเชื่อว่าแม่ๆทุกคนน่ะจะมีความรู้สึกนี้ว่าถ้าทำงานมากไปก็จะรู้สึกผิดกับลูกกับครอบครัว
อืมอืม
ถ้าอยู่กับลูกมากเกินไปก็จะรู้สึกผิดกับทีมว่าเราทำเหมือนเราทำงานไม่เต็มที่เหมือนถ้าเกิดวันไหนเราต้องรีบกลับในขณะที่ทีมเรายังประชุมอยู่เพราะว่า
อืม อืม
เราต้องไปรับลูกหรือว่าเราต้องไปแบบเปลี่ยนพี่เลี้ยงอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เราก็จะรู้สึกว่าโอ้เราแบบทิ้งทีมในขณะที่ทีมเขาทำงานหนักเราไม่ได้ช่วยทีมอะไรเงี้ยมันก็จะมีความรู้สึกเหมือนทั้งสองฝั่งอยู่อย่างเงี้ยสิ่งหนึ่งที่เราต้องเรียนรู้อ่ะก็คือเรียนรู้ที่จะแบบใจดีกับตัวเองอ่ะเรียนรู้ที่จะยอมรับว่าเราไม่สามารถทำให้ทุกๆคน
อืม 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 อืม
happy กับเราได้ ในทุกๆวันและทุกๆสิ่งที่เราทำเหมือนเราก็จะต้องยอมรับว่ามันไม่
อืม
perfect อะเมื่อก่อนเราอาจจะยึดติดกับคำว่าแบบ perfect เราอยากเป็นหัวหน้าที่
อืม
perfect เราอยากเป็น ผู้นำที่ perfect เราอยากเป็นแม่ที่ perfect อยากเป็นภรรยาที่ perfect อะไรเงี้ยแต่ว่าณตอนนี้รู้แล้วว่ามันเป็นไปไม่ได้ <laughs> เราไม่สามารถเป็นทุกอย่างที่ perfect ให้กับทุกคน เพราะนั้นเราก็เลยบอกตัวเองว่าไม่ต้อง
อืม
perfect หรอกแต่ good enough ก็พอ
อืม
80% นะ
อืม
<laughs> เราอาจจะเสาร์อาทิตย์นี้เราต้องทำงานเราอาจจะไม่ได้มีเวลากับลูกเยอะเท่าที่เราอยากมีใช่ไหมเราก็
อืม
ค่อยชดเชยให้กับเขา แล้วก็ make sure ว่าเวลาที่เราใช้กับเขาอะมันเป็น quality time คือเวลาที่ดูแลเขาอะคือไม่ดูโทรศัพท์นะแล้วก็เล่นกับเขาจริงๆ
อืม อืม
แล้วก็พยายามแบบอ่านหนังสือนิทานให้ฟังทุกวัน ก็จะมีกิจกรรมที่แบบยังไงก็ต้องทำอย่างเช่น
อืม
อ่านหนังสือนิทาน ถ้าอยู่บ้านเนี่ยก็จะอ่านให้ฟังทุกวัน
อืม อืม
ทำกับข้าวก็จะพยายามทำทุกวัน
อืม
<laughs> ถ้าทำได้ ถึงแม้ว่าจะทำไม่เก่ง
อืม อืม ก็คือแบบพยายาม balance ชีวิตของเราให้ทุกๆด้านเนาะกำลังแบบกำลังดีไม่ต้อง
เออ
perfect ทุกอย่าง
ใช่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 
เออ เล่ามาถึงตรงนี้แล้วเพราะว่าน่าสนใจมาก อยากให้พี่เตยเนาะช่วย ทิ้งท้ายให้นิดนึงกันสำหรับคนที่สนใจอยากที่จะก้าวเข้ามาสู่อาชีพเนี้ยแบบทิ้งเป็น trick เล็กๆให้ฟังนิดนึงได้ไหม
อืม
เออ
ถ้า น้องๆสนใจนะคะก็ คิดว่างาน consult เนี่ยเป็นงานที่ทำให้เราเติบโตได้เร็ว เพราะว่าเราได้เรียนรู้ หลากหลาย skill แล้วก็หลากหลาย industry ในเวลาเดียวกัน
อืม
เพราะฉะนั้นก็เป็นงานที่เรียกได้ว่าโหด แต่ว่าก็สนุก <laughs> แล้วก็ทำให้เราได้เติบโตเร็ว
อืม
อีกงานหนึ่ง
เพราะว่าใน EP นี้หลายๆคนคงจะได้ความรู้ดีๆเยอะเลย แล้วก็เป็นการไขข้อข้องใจในอาชีพ consultant ด้วยเนาะก็ขอบคุณพี่เตยมากเลยนะคะที่แวะกันมา
ยินดีค่ะ
แล้วก็สำหรับใครนะคะที่ชอบคอนเทนต์แบบนี้ก็อย่าลืมกด subscribe ช่อง The Counselor ครูแนะแนวนะคะสำหรับ EP นี้ขอบคุณเตยมากเลยที่แวะมาบ้านครูแนะแนวนะคะขอบคุณค่ะ
ยินดีมากค่ะขอบคุณมากค่ะ